ทุกคนสวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านที่มา ร่วมทริป ในครั้งนี้นะฮะ
ก็ดีใจนะคะที่ ได้ พาลูกค้าของเราไปเที่ยวไปได้พักผ่อน วัตถุประสงค์ที่ทางบริษัททำขึ้นมาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือ อยากให้ผู้บริหารของเราเนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิด กับลูกค้า ที่มีมุมมอง ที่จะก้าวไปข้างหน้า อาซออยากให้มีมุมมอง เริ่มสร้างธุรกิจแบบสมัยใหม่ อย่างเช่น ธุรกิจที่เป็นมารีน หรือจะเป็นกลุ่มลูกค้าเอเย่นก็ได้ มันจะเป็นธุรกิจสมัยใหม่ ซึ่งมารีนปัจจุบันนี้กำลังทำ แล้วมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นเอเย่นกำลังทำ รับประสบความสำเร็จดีมาก เพราะว่า กลุ่มที่เรากำลังให้ลูกค้าทดลองตัวนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดูโฮมทดลองผ่านทูโกมาอยู่แล้ว ซึ่งประสบผลสำเร็จดีมากๆ คุณอเดศักดิ์อาเฮียกิมเจียเนี่ยกับซอกับลูกๆกับทีมงานผู้บริหารเนี่ยกำลังเซตระบบตัวนี้ขึ้นมา และกำลังเดิน นะฮะอาซออยากให้ ลูกค้าของเราเนี่ย เปิดใจดู แล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยกัน ถึงเวลาเที่ยวเราก็เที่ยวไป แต่ยังไงอาซอก็อยากให้เรา มีเวลาได้คุยกัน อย่างที่มาเที่ยวทริปอย่างนี้ ยังไงก็ขอให้ลูกค้า ทุกๆคนที่ได้มาเที่ยวเนี่ย พักผ่อน ให้สบายนะคะ
เพราะฉะนั้นดูโฮมก็หวังว่าทริปนี้ที่เราจัดให้ลูกค้าจะถูกใจลูกค้าทุกท่านนะฮะเราเหนื่อยมาตลอดทั้งปี เรามีเวลาที่จะให้กับตัวเราเองบ้างก็ หวังว่าเป็นรางวัลแก่ ชีวิตของเราเองมีขาดตกบกพร่องอะไรก็ ดูโฮมก็ขอรับไปปรับปรุงดูโฮมเราอยู่เคียงข้างกับคุณมาตอบสนองทุกความต้องการของคนทำบ้านสร้างทางเลือกความเชื่อมั่นมอบความไว้วางใจและยังคงคัดสรรสินค้าบริการที่ดีเพื่อมอบกับลูกค้าทุกท่านมอบกับลูกค้าที่เป็นพันธมิตรกับเราเพื่อจะนำไปขยายต่อเพื่อเราจะสร้างความเจริญให้กับท้องถิ่น เราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ
สุดท้าย นะคะ ก็อยากจะฝาก ถ้าคุณพ่อคุณแม่มา ป้าป้ามาม่ามา ก็อยากให้ถอยหลังสักก้าวหนึ่ง เพื่อให้ลูกเรามีโอกาส ได้ขึ้นบนเวที แต่เรายังไงก็ต้องตามติดลูกเสมอ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขา
ก็หวังว่าทุกท่านจะพึงพอใจในทริปนี้และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะฮะ สวัสดีครับ